สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พบกันอีกเช่นเคยกับช่างตั้มสายบันเทิง วันนี้จะมารีวิว โซนิคนะครับ โซนิคของ อาจารย์จ๊อบ ปะจุ๊บตอนนี้กำลังสร้างอยู่นู่นจ๊อบนะครับนู่นจ๊อบนะครับผม จ๊อบปะจุ๊บของเราเองนะครับ <laughs> ดูคร่าวๆกันก่อนครับ ก่อนที่จะไปเจาะลึกรายละเอียด เรามาดูคร่าวๆกันก่อน ให้พี่น้อง ลองทายกันดูว่าใส่อะไรไปบ้างตอนนี้แค่สร้างโครงเนาะ
ปั้น
ปั้นโครง ก็ประมาณนี้ ก็สวยดีนะพร้อมวิ่ง คันนี้นี่ดูทรงแล้วจะทำเวลาหรือยังไงครับเนี่ย
ทำเวลา
โอ้จะสร้างทำเวลานะ
8 วิ
จะเอา8 วิให้ได้นะครับตอนนี้ก็สร้างโครงกันอยู่สวย สวยงามทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น นี่ หน้าปีเนียมท้ายเขาเรียกท้ายอะไรครับเนี่ย
อันนี้
ท้ายปีเนียมนะ ท้ายปีเนียมชุด หลังก็ สวย มารู้จักกับเจ้าของรถเลยนะครับตอนนี้ สวัสดีครับพี่เจ้าครับ
เหงาไม่ถ่าย
สวัสดีท้ายสวัสดีครับพี่เจ้าครับ สัตว์นิ้วกันตีนนะ บอกรายละเอียดด้วยนะ เริ่มจากชุดหน้าก่อน ชุดหน้านี่ มีอะไรกันบ้างครับ
เบรก
รู้เบรกอะคลัตช์อะคลัตช์ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวไปบอก
ปั๊มหน้านี่เหมือนปั๊มเดิมปะ
ปั๊ม110
ปั๊ม110อ๋อ ด้านซ้ายชุด อิตาลี
10A
10A อะไรนะ
10A
อ๋อ แล้ว ชุดล้อดุม นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับปั๊มเดิมนะปั๊มล่างอ่ะ โอ้จานสวย
ยาง IRC
ยาง LC แท้ ดอกเต็มๆเลยยังไม่ได้วิ่ง
ยัง
กะว่าประกอบวิ่งสนามเนาะ ชุดบนก็สวยนะโอ้ชุดบนสวยจริงๆ เอาไปเอาแผงคอนี่แผงคออะไรครับเนี่ย
แต่ก็เดิมกึ่งนี่
แผงคอเดิมกึ่งเนาะโหรอจัดอะ โอเคสวย มาถึงชุดกลางกันบ้างชุดกลางก็มีโช้ค โช้คก็สวยนะครับโช้คของอะไรครับนี่
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวของมึงให้ชิบหายไม่ตอบกูเลยอะ <laughs> เอกนาทองบอกเอกนาทองนะ แล้วพวกถังปีเนียมกับท้ายนี่สั่งมาจากไหนครับผม
หลังจากสั่งในเพจแหละ
สั่งในเพจเนาะ ราคาหาซื้อได้ท้ายกับถังเนี่ย
อืม ถูก
ถูกๆประมาณ
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทชิ้นละ 2,000 กว่าบาท
ชิ้นละพัน
ชิ้นละ 1,000 กว่าบาท
รวมท้ายพัน
โอ้รอแล้วปีเนียมตามปีเนียมเท่าไหร่ครับเนี่ย
พันกว่าบาท
1,000 กว่าบาทเหมือนกันแล้วก็ดุมเล็ก สวยสวย ที่เห็นเนี่ยจอดอยู่ตรงเนี้ย หมดไปประมาณเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ดิ
หลักหมื่นไหม
หมื่นกว่าแหละ
หมื่นอัพๆแน่ๆเลย เพราะว่าใช้ของแท้หมด แค่เห็นเนี่ยนะครับพี่น้องครับเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยครับเครื่องยังไม่มาเลยครับ โดนไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยทรงเนี้ย
แค่ล้อก็5,000
ล้อก็5,000แล้วนะล้อของอะไรครับ ล้อของอะไรครับเนี่ย
ล้อคอม
ล้อคอมนะครับโอ้ยสวยแล้วก็ซีรวดลุงนะ
อืม
สวยครับจัดจ้านในย่านนี้ครับรถคันนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จยังไงก็ จะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ก็จบกันรีวิวแค่นี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ